ตอนนี้นะคะมิวกำลังติดใจตัวนี้อยู่ค่ะ Neuface Pro Dermthread Serum นวัตกรรมซีรั่มใหม่ผสานเปปไทด์ช่วยบำรุงผิว พร้อมยกกระชับปรับรูปหน้าให้ V-shape ฟื้นฟูเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพให้ฟูกระชับ ลดทุกปัญหาความหย่อนคล้อย ที่สำคัญนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่จากประเทศอเมริกา แต่ผลิตที่เกาหลีค่ะสำหรับวิธีการใช้งานนะคะ ก็สามารถทำได้สองแบบด้วยกัน แบบที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นแบบเซรั่มก็ให้ทาทั่วบริเวณใบหน้าของเราได้เลยค่ะ เป็นแบบบางๆ หลังจากนั้นนะคะ ก็ลงด้วยสกินแคร์หรือครีมบำรุงผิวทั่วไปนะคะ ที่เราใช้อยู่เป็นประจำได้เลยค่ะ แบบที่สองนะคะ ให้ใช้เป็นแบบมาร์กแบบมาร์กนะคะ ก็คือให้ทาเซรั่มนะคะ บริเวณที่เราต้องการให้เขาช่วยยกกระชับปรับรูปหน้าของเรานะคะ ให้เต่งตึง ไม่ว่าจะเป็นหางตา ริ้วรอยที่หน้าผาก กรอบหน้า ชั้นใต้คาง ร่องแก้ม บริเวณต่างๆค่ะ ที่เราอยากให้เขาช่วยยกกระชับ แล้วก็วันนี้นะคะมิวก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานง่าย ๆนะคะ แล้วก็จะมาสาธิตแบบมาร์คให้ดูกันด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าทำยังไงบ้าง
นำเปปไทด์นะคะ เทผสมเข้ากับขวดบรรจุใยไหม หลังจากนั้นแล้วเข้าฝาหยดนะคะเขย่าทิ้งไว้ สามถึงห้า นาที แล้วนำมาหยดบริเวณหกจุดสำคัญ ได้แก่ ร่องแก้ม โหนกแก้ม ลำคอ ใต้คาง แนวกราม หน้าผาก หรือบริเวณที่เราต้องการนะคะ ให้เขาเนี่ยช่วยยกกระชับนะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็เพียงนวดเบาๆค่ะ ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด เท่านี้เองผิวหน้าของเรานะคะ ก็จะยกกระชับเนียนเด้งดูอ่อนวัยแล้วค่ะ
หลังการใช้งานนะคะมิวก็รู้สึกได้เลยค่ะว่าผิวหน้านะคะ เต่งตึงแล้วก็กระชับมากๆเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาแบบเดียวกันนะคะ ก็แนะนำให้ลองใช้เลย แล้วก็ใครนะคะที่กลัวเข็มเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเจ็บตัวอีกต่อไปเลยค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ ไปไหนมาไหนไม่ค่อยสะดวกนะ สามารถสั่งซื้อนะคะ แล้วก็มาลองทำเองที่บ้านได้ง่าย ๆ ด้วยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook iBeauty Skincare Thailand หรือแอดไลน์ไปที่ ไลน์ แอท iBeauty Skincare Thai ค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังสามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada ได้อีกด้วยค่ะสำหรับตัวมิวเองนะคะ ก็แนะนำมากๆเลยค่ะ ว่าให้สั่งมาใช้นะคะ เป็นอะไรที่สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ประหยัดเวลาและที่สำคัญนะคะ ก็ได้ผลดีมากๆด้วยค่ะ